แรกนะครับภาพโดยรวมเนี่ยทั้งการทอดผ้าป่าสามัคคี การเล่นกีฬานะครับ ขอบสนามก็สนุกสนานแบบชาวบ้านเลยนะครับ คนท้องถิ่นชอบเล่นกีฬานะครับ ในช่วงนี้เราก็นำสองนักเตะนะครับมานั่งพูดคุยและสัมภาษณ์นะครับ คนแรกนะครับเป็นบัณฑิตจูมผานะครับ อดีตนักฟุตบอลที่โด่งดังจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ณ ปัจจุบันเนี่ยกลับไปเป็นผู้สอนให้กับนครราชสีมาห้วยแถลงยูไนเต็ดนะครับ ก็อยู่ในระดับไทยลีกสามโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พูดคุยกับน้อยบัณฑิตกันครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรม
ครับก็ยินดีนะครับ
นะ เป็นฟุตบอลการกุศลซึ่งเขาก็จัดทุกปี
ครับ
ที่พี่น้อยอยู่อ่ะตรงเนี้ยกี่กิโล
จากที่ห้วยแถลงเนี่ยประมาณร้อยสามสิบโลครับ
มานี่นะ
มานี้ครับผม
โอ้โหมาด้วยใจเลยนะครับไปกลับก็สองร้อยหกสิบ
ครับผมผม สองร้อย ครับผม
นั่งดื่มนั่งกินอีกก็สองวันไปถึงบ้าน อันนี้เราคุยถึงไทยลีกสามหลังจากก่อนหน้านั้นเราอยู่ตรงไหนของตาราง
<laughs> อยู่อันดับหกของตารางครับ
ไม่ธรรมดานะ
ครับก็ถือว่าก็แต่ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่
อืมตอนนั้นคือตัดจบใช่ไหมพี่น้อย
ครับ ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ตัดจบพี่น้อยคิดว่าเราเมื่อจบฤดูกาลเราอยู่ตรงไหน
เต็มที่ก็น่าจะอันดับที่ห้า
อืม
ที่คิดว่าน่าจะ
อืม
อยู่อยู่ประมาณนี้ครับก็คือตามจะตามเป้าหมายที่เรา
อืม
ตั้งไว้ครับคืออันดับที่ห้า
อืมทีนี้พอมาฤดูกาลนี้แล้วครับได้วางแผนอย่างไรเพราะว่าข่าวของสมาคมว่าจะแข่งขันเร็วๆนี้
ก็คือตอนนี้มันก็มีการเคลื่อนไหวอยู่บ้างในเรื่องของตัวผู้เล่นทั้งเรื่องของ คนเก่า
อืม
ก็เราจะเซตว่า เราจะเอาใครไว้บ้าง นะครับแล้วส่วนคนใหม่เราก็พยายามที่จะ เฟ้นว่าเราจะเอาตำแหน่งไหน ที่เอามาเสริมใน ฤดูกาลหน้าครับผม
อืม ก็คือยังอยู่ในช่วงการที่จะพิจารณาตรงนี้อยู่
ใช่ครับผม
แล้วมันก็ต้องอยู่ที่งบอะนะ
ครับครับก็ก็ก็ส่วนหนึ่งครับแต่แต่อย่างน้อยเราก็ต้องดูดูไว้ก่อนครับก็คุยคุยไว้ด้วยครับ
อืม อืม
ถ้าเราอยู่นิ่งมันก็บางทีน่ะ นักฟุตบอลเขาก็ต้องการ
ความชัดเจน
เอ่อใช่ใช่เขาก็อยากหางานทำครับถ้าเขามีงานทำ ก็ มันก็จะดีครับ
คือเราก็ต้องคุยกับน้องคุยกับเด็ก
ใช่ใช่
ว่าจะเอาไม่เอาจะให้มาซ้อม
อ่ะใช่ ใช่ครับ
นะณปัจจุบันพี่น้อยยังยังไม่ได้การยังไม่มีการซ้อม
ตอนนี้ยังเลยครับ คาดว่าน่าจะ
แต่ก็มีการมีการคุย
ใช่ใช่ก็คือยังติดต่อกันทั้งคนเก่าและคนใหม่อยู่ตลอดเวลา
คุยคอนแทคกับนักเตะ อืม
ครับผม
คือแล้วทางด้านประธานแล้วงบประมาณเป็นไง
ตอนนี้คือยังพูดอะไรไม่ได้เลยครับประธานก็ยังนิ่งเพราะว่า เราก็อยากดูจากสมาคมด้วยว่าปีนี้ ทางสมาคมจะมีความชัดเจนในเรื่องของงบประมาณยังไงครับ
อืม
ครับผม
ก็นั่นก็คือในส่วนของการเตรียมทีม นะ ก็ต้องรออีกครั้ง
ใช่ครับ
อ้าวเข้าไปอีกแล้วนะครับ นะ ทีมพี่น้อยโดนยิงไปแล้ว
<laughs>
อาทีนี้มาถึง เรื่อง อะคาเดมี่และเยาวชนตอนนี้ฟุตบอล ไทยแลนด์ยูทลีกกำลังมา
ใช่ใช่คือคือตอนนี้ก็จะมุ่งไปเรื่องของยูทลีก
อืม
นะที่ที่เราก็จะสร้างให้ เยาวชนนะทั้งในพื้นที่แล้วก็ ผู้ที่สนใจนะทั้งตั้งแต่สิบขวบสิบสอง สิบสี่
อืม อืม
นะครับ
อืม
สิบหก สิบแปด
ทีนี้แล้วสิบแปดนี่คือ ไทยแลนด์ยูทลีกในในโซนอีสานมันเป็นยังไง เราจะต้องไปสู้กับใครบ้าง
ตอนนี้ ต้อง ทั่วภาคอีสานที่ที่เราต้องไปสู้ซึ่งจะมีทีมยืนอยู่สามทีม นะซึ่งเข้ารอบสุดท้ายใน ระดับภาคเลยสวัสดิ์แคทบุรีรัมย์
ที่ยืนไว้เราก็ต้องไปคัดเหรอ
ใช่ไปคัดทั่วภาคอีสานเพื่อเล่น
โอ้โห ทั่วภาคอีสาน
ใช่ครับทั่วภาคอีสาน
คำว่าทั่วภาคอีสานมันแน่นอนนะคือทั้งแถบเลยใช่ไหมเพื่อกรองกันมา
ใช่ครับ กรองมาอีกแค่เจ็ดทีม
เอาเจ็ดทีม
ครับ
หนักไหม
หนักครับ แต่ก็อย่างที่ผมตอนเนี้ยคือเป้าเป้าของผมมันไม่ใช่ปีนี้ เป้าของผมคือตอนเนี้ยเด็กสิบแปดปีก็จริงผมจะใช้เด็กสิบหกปีเล่น
อืม
ครับเพื่อสร้างสามปีโครงการต่อเนื่อง
อืม อืม
ผมไม่ได้คาดหวังของของเด็กชุดนี้ในในปีนี้
อืม
ผมกะว่าสร้างเด็กชุดนี้ภายใน สองถึงสามปี นะเป็นเป็นการสร้างเด็กระยะยาว นะสร้างเด็กที่ไม่มีโอกาสที่ไปคัดที่อื่น และไม่ติด นะคือทางสโมสรยินดีที่จะ รับ สร้างโอกาสเด็กที่เขาอยากเล่นแต่เขาไปคัดแล้วไม่ติด
อืม
อยากอยากได้เด็กกลุ่มนี้มากกว่า
อืมยูสิบแปดมีกี่คน
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับซึ่งจะคัดวันเสาร์หน้าเนี่ยเสาร์วันที่ยี่สิบที่จะถึงเนี่ย
ต้องการนักบอลจากไหนบ้าง
ทั่วประเทศคัดเป็นอายุสิบแปดปีของ นครราชสีมาอยู่ในแต่จะเอาเด็กอายุสิบห้าถึงหกปีเล่น
เอาเลย
ใช่ครับผม
พี่น้อยจะแบก
แบกเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมจะสร้างเด็ก กลุ่มเนี้ย ใช้งานในอีกสามปีข้างหน้า
โอ้โหมันนะสิบห้าเล่นแล้วไปเล่นสิบแปดแบกกี่ปีอะแบกสาม
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับคือคือปีนี้เราเอาแค่เป็นหาประสบการณ์
ไม่รู้ เออ
แล้วค่อยสร้างกันให้ให้
อืม
คือเป้าหมายผมคือสามปี
ยอมเลยล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ยอมยอมที่จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับผม
ยอมที่เป็นแบบนี้
ใช่
ตอนนี้ประกาศไปแล้วใช่ไหม
ก็ประกาศไปคร่าวๆแล้วครับผมแต่ยังไม่เป็นทางการ
ว่าจะมีการคัด
แต่แน่นอนคือวันที่ยี่สิบ มีนาเนี่ยคัดแน่นอน
วันเสาร์ยี่สิบมีนา
ใช่ครับผม
คัดที่ไหนครับ
คัดที่โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม
อืมใกล้ห้วยแถลงอยู่โคราชอยู่บุรีรัมย์สุรินทร์ที่อายุไม่เกินสิบแปดถูกไหม
เอาสิบหกปีแล้วครับ
เอาสิบหกปีไม่ถึงสิบแปด
ครับผม ไม่เอาสิบเจ็ด สิบแปดไม่เอา
อ่าเพราะว่าจะต้องเอามาเอาอย่างที่บอกโครงการของน้านั่นแหละอืม
ใช่ครับผม อยู่กันระยะยาวเพื่อสร้างเด็ก
อืม ก็ต้องให้รู้ก็ต้องให้ผู้ปกครองรู้ว่าเราไม่เอาเด็กสิบแปด
ใช่ไม่เอาครับเอาสิบหกปี
เราจะเอาสิบห้าสิบหกพวกเนี้ย
สิบห้า สิบหกเด็กกลุ่มนี้ต้องอยู่ด้วยกัน
ให้มันเตอะ อืมอืม
มานอนด้วยกัน
อืม
ซ้อมด้วยกัน
อ๋ออืมอืมอืม
เหมือนเคยอยู่ตอนผมอยู่ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาผมเชื่อว่าสามปี
อืม
ต้องมาแน่นอน
สุดท้ายก็ให้พี่น้อยประกาศถึงเยาวชนนิดนึงที่สนใจหลักเกณฑ์สถานที่
ฝากเชิญชวนนะครับน้องๆที่ อายุ สิบห้า สิบหก หรือที่เกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะซึ่งตอนนี้เรียนม สาม ซึ่งจะ ขึ้นเรียนม สี่ ใน ปีการศึกษาหน้านะก็ถ้าอยากมี ส่วนร่วมนะ
เวทีเวที
เวทีนะที่จะ ร่วมกับหัวจักรพิฆาตหรือสโมสรนครราชสีมายูไนเต็ด นะครับซึ่งจะส่งการแข่งขันในรุ่น ยู สิบแปด ปี
อืม
นะก็ขอเชิญชวนน้องๆมาคัดในวันที่
อืม
ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะที่สนามโรงเรียน ห้วยแถลงพิทยาคมนะเวลา เก้าโมงเช้านะครับก็เชิญชวนน้องทุกคนครับผม
ก็ต้องขอบคุณพี่น้อยบัณฑิตจูมผานะครับ วันนี้ก็นำนักเตะมาช่วยประคองทีมลูกหนังติดล้อนะครับ แม้ว่าจะได้ที่